สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อบ่ทุกผู้ทุกคนป้านะอาทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องสาวบัวไลหรือว่าสวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ
อือหือ
พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อัน สิมาเว้าเรื่องอัน นางมิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเว้าเรื่องนางมิว ยายนั่น นั่งก็สิบ่ติดแหละได้หลาน หลานเนี่ยหลานคือเหลนแม่
เล่น
เหลนพี่น้องอะไรเหลน
แล้วก็เลนแล้วก็รอ
เหลนคนแรกพี่น้องเอ้ยเหลนคนเหลน
เลนแล้วก็หลอดว่ะ
เหลนสาวพี่น้อง เหลนคนแรก
ตลอด
เพิ่นก็มาจอบถาม มาถามมาถามอยู่ตลอดพี่น้องเอ้ย ถามว่าเป็นแนวใดแนวใด เฮาเพิ่นบ่ได้โทรไปเด้เฮาบ่มีโทรศัพท์เด้เนาะแม่ยายน่ะบ่ได้มีโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาถาม ว่าร้านเพิ่นเป็นแนวใดว่าซะ ตอนนี้นางมิวเพิ่นก็ ถือว่าแข็งแรงเติบแล้ว อันเพิ่นก็กินข้าวกินน้ำได้แล้วย่างได้แล้วพี่น้อง
เจนหมอก
ตั้งแต่ว่ายังยังเมื่อยแหน่น้อยนึง
ก็เมื่อยแน่แล้วเนาะ
อืม แม่น
หลาย
เมื่อยแหน่น้อยหนึ่งเนี่ย
ไหวบ่เจ็บ
เลือด
ไอ้อันใดลูกบ่มี
น่ะไผได้ลูกบ่เมื่อยเพิ่นว่า
ลูกผู้สิบเอ็ดสิบสอง
อัน แม่ใหญ่นี่
นี่มาให้มา
เพิ่น
โอ้
ได้จักคนก็แม่
อีแม่สิเอาเมื่อกินเพื่อนบ่
สิบเอ็ดสิบสอง
ได้ลูกเป็นโหลพี่น้องสิบเอ็ดสิบสองคนได้ลูกเป็นโหลผู้ใด
ฮะ เสียเมื่อกินเฮือนบ่อีแม่นะ
หึ
แกงหน่อไม้อีนี่
กินกิน
ล้างมือแล้วเด้อ
เสียเมื่อกินเฮือนบ่
กินแล้วนะ
เขากินกับหยังนะ
คนป้าแต่เช้า
เออแบ่งไว้โลดแล้วล่ะนั่นกินแล้ว
แบ่งไว้ให้แล้วเขาแม่นี่
อืมมื้อนี้นะเพิ่นกินข้าวกับป่นเพิ่นเอง ยายนะ
ก็บ่อยากคืนนี่คือปวดท้องกิน
เอามาเลยแม่แกงหน่อไม้มากินนะแม่
คิดน้ำร้านคิดน้ำร้านร้ายจนร้านไผ่ร้ายจนเขาหนาวกับว่าอยาก จักนอนรับหรือบ่ นอนรับอยู่ หากเขาหนาวนะบ่อยากพี่น้องเอ้ย ร้านคนแรกก็ ถือว่าได้เฮาเอิ้น เฮาก็ได้เอิ้นเฮาก็เป็นร้านเนาะเพิ่นก็เลนเลนคนแรกพี่น้องเอ้ย ในครอบครัวของของแม่ใหญ่
มันกินน้ำหลัง
เลนคนแรกก็คือร้านเมตานั่นแหละ
มันไปใส่บักน้อย
ในครอบครัวของมันแม่ใหญ่
อืม
บักน้อย
อยู่เฮือนหั่นเด้
น้อย
มันจะอมเลยก็เฮ้ย
ว้าย โอ้ยหลายเถื่อเลยเว้ย ไปเด้อไปเด้อไปเด้อกินข้าวอีกมา แกงหน่อไม้
เฮ้ยไม่อ้นดิ กระลำบ่บัด
ตอนนี้กำลังวุ่นวายกินข้าวพี่น้อง
กินคือว่าแซ่บ มากินคือว่าจ้าง
ติดมือน่ะบ่
อัน
มา
โอ้ย
ตอน
เอามาพี่เอามาพี่ก็ก็
ตอนนี้นะนางมิวนะเพิ่นกำลัง
ปาโธ
ถาเลือด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เลือดของของพ่อเพิ่นนั่นแหละเพิ่นได้เลือดของพ่อเพิ่นกรุ๊ปโอคือกัน กำลังถาเลือดเลือดกะเขาเจ้ากะสิไปตรวจ
ตัวก่อน
มาไม่อ้อย
เบิ่งซะก่อน
อ้อย มาไม่
กำลังสิไปตรวจเบิ่งซะก่อนพี่น้องเพราะว่า แล้วเพิ่นก็ไปตรวจเพราะว่า ยินแต่ว่าว่าแม่ตาว่าว่า
มันบ่อยาก
สี่โมงสามโมงสี่โมงจังสิได้ไปเอาเลือดมา
อืม
จ้างให้เค็ม
ตั้งคอ
อันใส่ให้นั่งนั่งมิวพี่น้องเอ้ย
จ้างบอก อ้าว
แต่ว่าใครแน่แต่ลูกเพิ่นบ่ได้ไปนำ
ที่ว่าจ้าง
เพิ่นก็ พักผ่อนได้แน่แล้วก็ไข้แน่น้อยนึง ว่าเรื่องอันได้ลูกพี่น้องแม่ใหญ่เพิ่นว่าไผสิบ่เจ็บเพิ่นว่า แต่ว่าไผก็บ่ได้เจ็บแต่ว่าไผก็บ่ได้อันบ่ได้ขึ้นไปเมือง เมืองสวรรค์แน่เนาะแม่
เอาไม่บัว
บ่ได้เคยบ่เคยบ่มีไผเคยพี่น้องขึ้นไปแข็งนะห้องหมอแข็ง มีแต่ไปห้องหมอเมืองสะคอนนี่บางเทื่อก็บางคนก็คลอดเองออกเอง
บ่ กินข้าวเด้อ
หิวข้าวบ่ฮัม
หำ
บ่ดอกไปอิ่มแล้ว
บางคนก็คลอดเองพี่น้องเอ้ย ยายนี่คลอด ตะกี้นะตะกี้นะคลอด
บ่มีหุงหมอหุงเมดอกตะกี้
นั่น ฟังเบิ่งพี่น้อง บ่ได้มีห้องหมอห้องหมอบ่ได้มีหยัง ยายนะ
น้ำมันออกมันก็ออก
อือ ถอนยามันออกพู้นแหล้วเก้าเดือนสิบเดือนพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยออกกันดิ
โอ้โหบ่ได้ขบมื้อขบคืนจะคน
บ่
โอ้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 
เจ้าก็เจ้าคือได้ง่ายได้สะ
มันนะ บริสมฮะ
ในลูกสิบคนเจ้าพันเลี้ยงได้
เอามาแน่
ได้แนวใดคือว่าแล้วนอนลูกกันใหญ่บ่เลย
อยากอะ แม่ปาก
บ่มีบ่มีไผเสียบ่แม่
บ่เสียได้แต่ยังน้อยบัดใหญ่มาที่มันจะได้เสีย
ให้ปากเลย
อืม
สามเดือนเดือนหนึ่งสองเดือนสามเดือน
ปากเลย
อืม
จังได้ตายบ่ได้ตายข้ามมาข้ามจะคน
โอ้
สามเดือนบางคนสอง
จนเลี้ยงจนอยากใหญ่เลยเนาะ ตะกี้น่ะบ่มียมบ่มียาบ่มีหยังพี่น้อง ห้องหมอก็บ่มี
แค่มันบ่
มันเป็นแบบ
ยาคุมสิกินก็บ่มีพี่น้อง
อยากกินมะม่วง
มีแต่ปล่อยให้มีแต่มีลูกหั้นแหละ
มันอยากกินมะม่วง ได้ปะ
ถือว่าเพิ่นก็ เก่งเติบพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกตอนสิบสองคน ซุซุมื้อนี้มันเป็นแบบว่า ทันสมัยแหละ มีแต่ไปหาหมอ ซุมื้อนี้มีแต่ไปหาหมอหาหมอ
ว่าแต่เจ็บไป
ว่าแต่เจ็บแล้วไปโลดเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอไปแตะกี้บ่ได้ไปแล้วเนาะแม่
ไข่ก็มีแต่ขั้นไข่เฮิงสามมื้อสี่มื้อไปแล้วก็หาผลหางไม้ได้แต่กี้
อืม เฮ้ยมีแต่หักไม้แตะกี้นะ ยายเพิ่นก็อั่น
ฟังเป็น
เพิ่นดีใจอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ไปซื้อยามีแต่มียาอันขี้นินและมาให้กิน
เขาโปก็เก่งกับบ่ยัง
อืม
ขม
อันนี้ให้กินกินเลย
ขม
คมจำคือเขาห่อเลยเนาะ
อืม
คมโพดคมโพ
ผู้อันแพะยาเนี่ยก็
แม่นบ่แซ่มันเป็นน้ำปรุงกระพุ้งบ่
เอากล้วยเลยกล้วยสุก
อืม อืม
เอาเนี่ยใส่กล้วยสุกกลืนลง
อืม
เป็นคนลำพุงมาเจ้า
กินหยังลูก
มันต้องวิกินเหลือง
อะปะอะปะ
นั่นแหละนางมิ้วเพิ่นก็ยังแบบว่ายังเมื่อยอยู่พี่น้องเพิ่นขาดเลือด
กินกับโก กินกับโกบ่เป็นกินเหลือง
เพิ่นขาดเลือด
จอยจอย
เดี๋ยวจะว่าสี่โมงห้าโมงเดี๋ยวจะได้ไปเอา
จอย
อัน
เด้อ
หมอนะยังสิตรวจเลือดซะก่อน
โอ้ย จอยบ่ไม่ยัน
เอาเลือดออกจากคอแล้วก็ยังสิตรวจเลือดแล้วก็
กินละจอยวะ เบจัดการ
สามโมงสี่โมงได้ให้ไปเอาเลือดเดี๋ยวหมอหมอหมอสิเอาเลือดมาใส่ให้
กินละตุ้ย บ่จอย
คนว่าบ่ยำ
เขาเจ้าก็ตรวจซะก่อน
เดี๋ยวว่าใส่
จอยแล้วเขาว่าสิสุมา
ยัง ย่านมืออื่นผู้เด้อพี่น้องเอ้ยสิได้มา นางมิวนะกับเมตานะ เมตาจักมีเครื่องบ่มีเนาะ
มีลูกสาวเอาไปให้บักเม็ดเอาไปให้คืนนี่แหละ
โทรศัพท์ตั้งโต๊ะพันลืมอยู่อันพี่ได อยู่ถุงมันเขาจะเอาเครื่องมาอยู่บ้าน บ้านอันนี้พี่ได
มันคิ้วปี
บ้านกี่หูพี่ ลืม คัน
โทรได้โทรได้แต่อีวี
โทรโทรได้แต่โทรศัพท์อันนั้นแหละ โทรศัพท์อัน เน็ตเท่านั้นแหละ
เอามา
นั่นแหละพี่น้องอัปเดตอาการได้ยายก็ดีใจเพิ่นได้หลาน เพิ่นจำเพิ่นสินอนบ่หลับพี่น้อง คันหลานมาน่ะเป็นหยัง หลานเพิ่นสิเพิ่นสิได้ยินเสียงหลานไห้ คนผัดคนผู้เฒ่า นอนบ่ค่อยหลับบางเทื่อก็สิบเอ็ด สิบสองโมงเพิ่นนอนเบิ่ง
บ่ยังจบ
นะ
เบิ่งหนังจบพู้นแล้วเพิ่นหักมีหนังเพิ่นเพิ่นเบิ่งนะพี่ได้พี่น้องเอ้ย เรื่องนั้นเรื่องนี้เพิ่นรู้จักอยู่ดอก นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตอาการของนางมิว
อืม
หักคือสิบ่ได้มามื้อนี้นะย่านมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นพุ่นแหละสิได้มา
ยังจะเขาเลือก
ผู้คืออันคืออีต้นนึงแต่ว่าอันเอื้อยน้อง
มันยังจะเขาเลือก
บ่มาไกลนี่ติเนาะ
อืม
มันทั้งนี้บ่ฮู้แน่แล้ว
อืม
ไปสิไป
ให้สิไป
ก็แม่นั่นแหล้วจุดหนัก
นั่นแล้วยังอยู่ข้างนอก
แม่กับมันเอื้อยเห็นได้จุดหนักเนาะ
ก็มี
เขาว่าจังนึงอันแม่กับเอื้อยได้จุดหนักทั้งทั้งเฮาเนาะ ห้องหญ้าเนาะ
อืม
อันนั้นแม่คิง
อืม
คือเฮาก็ลูกคิงกระโดดเข้าใส่แต่ว่าลูก
โดดจังได้โดดหนีไป <laughs>
โดนนี้
โดดเขาใส่ได้โดดหนี
อืม
อย่าเสียชมนี่แหละ
ห่วย
คนงามเนาะ
อืม
คนงามให้นอน
ก็มีแต่ซุมเฮานี่แหล้วเอ้ยน้องซอยกันเบิ่งกัน
วันก็ได้
นี่แหละจังว่า
ถ้าบ่เบิ่งกันตอนนี้ไปเบิ่ง ตอนใด ก็แม่นดอกซอยก็ซอยได้แต่เหือแต่แห้งนี่แล้วซอยซอยเจ็บก็บ่ได้คือเอาเด้
บ่ได้ก็คือกันกับคนอื่นเขา
อืม หากมันมีกำลังใจได้มันอันหมายว่าอัน
มีเอื้อยมีน้อง
เฮาเฮาเบิ่งนะ
ผู้บ่มีเอื้อยมีน้องเลี้ยวมึงมื่นตาบ่เห็นพี่ตีตาบ่เห็นน้องอะติมันไปขอย
อืม ยายยายตัวหนึ่งนะมามาออกร้านนั้นนั่นเอ้ยน้องก็บ่มีจนอยากเฒ่าเด้
อืม
เขา
เฒ่าเลยเนาะเฮ้ย
อืม
หกสิบแล้วบ่จักหกสิบปลายแล้วบ่จัก
อันพาลูกมาขับได้เลย
หลาน
เอาละ
หลาน
เอาเป็นแม่ใหญ่
ผัวก็บ่มีบ่จ้ะ
อยู่กรุงเทพหมด
ผัวอยู่กรุงเทพ
แม่ก็อยู่กรุงเทพ
แม่ก็อยู่กรุงเทพ
อืม
อืม
ใครเนาะบ่เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ
ก็ได้ไข้แดงของได้ตอนตอนเจ็บแล้วก็เจ็บจน จนใจสิขาดคือกัน
อืม
บุญเขาเลยมั้ย
อืม
บุญเขา
หากได้ก็ได้พร้อมกัน ของอัน อีรอดมากระถาอันหมู่
ถ้าเกิดวันจันทร์วันอาทิตย์บ่มีใครเกิดเลย
อืม วันอาทิตย์บ่มีบ่มีคนเลยเนาะแม่ออน
บ่มีใครมาเกิดเลยวันวันจันทร์แต่จากลังมาแต่แท้
อืม นั่นแหละยังวะ อุ้ย เขาถาเกิดวันจันทร์
เกิดพร้อมกัน
วันจันทร์มีเสน่ห์บ่ จักสิเอาหยังนี่ลูกเอ้ยอะ ยายก็กินข้าวกับป่นพี่น้องเอ้ยกับป่นแต่แต่เช้าๆพูน
สงสัยวันคานบ่มีเสน่ห์คือเขา หน่อย สงสารวัน
ข้าวน้ำก็บ่ยากคิดน้ำลานไผ่ลายคิดน้ำ
สงสัยวันคานบ่มีเสน่ห์คือเขา
ลาน จักเป็นอะไร เป็นห่วงแต่ลานเมื่อวานน่ะก็ สละวนอยู่เตรียมหาเตรียมหนี
อ้าว
ให้ลูกให้หลาน
ไม่เลยบ่
ทางนั้นกินข้าวอยู่แซวแซวอยู่
ตอบเลยบ่
กินข้าวกับมัน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
น้อยนะทำแล้ว
ยังไม่ตอบเลย
ตอบเร็วเนาะ
กินข้าวกับแกงหน่อไม้ทำแม่ไปหาหน่อไม้
อืมน้ำยมน้ำยุ่มด้วยบัด
ดีใจอยู่ยาย ได้หลานได้เลน มันเป็นหลานเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่หมักว่าวหลานเลนพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำหน่อยก่อนเลย
ล้างก็ไม่เข้าใจ
ได้เลน เลนสาว
ไม่เข้าใจเลยล่ะ
อันนี้ก็เจ็ดเจ็ดสิบที่หอดแปดสิบเลย
มันฮอดแล้วบ่
หอดแล้วบ่
เนาะ
ยังไปซับย้ำน้ำพี่หมอบเซย เสียอันถือเสียมนั่นไปหล่อยให้ทงหายทงหน้า
เฮาบ่จักนี่มีแต่อีนวลเนาะ
อืม
สนับสนุนโดย ต้น
นวลนี่ไฟ พอ
นวลบ่แม่ขมวนหั่นเด้ค่ะ
เออ เอื้อยน้องเจ้าได้ดอก
น้องลูกนะบ่าวหั่นเด้
ลูกอัน พอเฒ่าอัน
น้อยผู้เฒ่าน้อย
น้ำบ่บ่เนาะ แต่น้องบ่
เกิดมาโดนจนบ่จักฮอดอายุเจ้าของ
จนลืมพี่น้องเอ้ยเขายังแข็งแรงอยู่
หักมันน่ะนุดกูหกปีกูได้หกปีได้เกิดหกปีจะได้
อืมเราก็ถามอยู่มื้อนี้เป็นได โอ้ยวะ มันไปซับหญ้าพี่หมอบอยู่ว่ะ
ถ้าน้ำพี่หมอเขาก็บอกให้ลงเลยนะ
ว่าเขายัน
ยาเขาว่า
เขายันเมื่อยยันอิดยันเมื่อยเฮ้
หนาขมำลงหันน้ำ
ไปไปมื้อน่ะไปแต่อยากรู้ว่าเฮ้ยหาก็ได้สองเหงา นะพี่หมอ
เออ
งัดไปงัดมาพอคันลอยออกชาเสียม
เสีย
โอ้
บอกแน่พี่น้องไปซับน้ำพี่หมอบจนเสียมรุด
เสียหักไป
มันไม่รุดมันหัก
เสียม
บ่มันอัน
เบิ่งน้ำนะพี่หมอ
มันเสียมอันไผ่ใหม่นะมันอันอยากโซ่แล้วมันเข้าขี้เมียงหั่นนะ
เออ เออ
เอาไปเด้อจังได๋จังได๋ปล่อยออกแล้ว
เอาพาหมอมาเนี่ยมีเอ้ย
ยางขึ้นมาจ้ะ
ไปเออ
กินแล้วบ่
พุ่นพาหมอทางซ่านนะ
ไปกินดอก
คือเบิร์นเขามากินเขา
ยังเหลือก็สิ
ไปแล้วพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ซาบุไรนำเด้อพี่น้องสิอัปเดตอาการนางมิวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ถึงแม้เฮาบ่ได้ไปเพราะว่าไปบ่ได้มันแออัดพยาธิโควิดหลายพี่น้อง ถึงแม้เฮาไปไปได้แต่ว่าเฮาต้องไปขอใบอนุญาตจากเมือง
เทงเทงเทง
จากเมืองกับ โอ้หลายหลายหมู่บ้านเติมได้น้อย กว่าเฮาสิไปขอได้ ไปแบบว่าลำบากช่วงนี้พี่น้องเฮาก็อัปเดตอาการโทรไปคอยโทรไปหาเมตานั่นแหละ เป็นอะไรแนวใดก็ดีพี่น้อง ขอขอบมกขอบใจเด้อทุกกำลังใจให้นางมิวก็ดีพี่น้องให้เศร้าไวๆพี่น้องนางมิวก็ดีไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกคนสบายดี